คลิปนี้ยายปุ่นจะทำหมกหัวปลีใส่จิ้งหรีดจ้า
หัวปลีอ่ะยายปุ่นเก็บมาจากนานะ หัวเล็กมากๆเลย ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะทำได้กี่ห่อเพราะว่าหัวปลีอ่ะเล็กนิดเดียวเอง ตอนนี้ยายปุ่นก็กำลังสับหัวปลีอยู่เลยค่ะ หน้านี้อ่ะไม่ค่อยมีกล้วยกินหรอกค่ะ เป็นเพราะว่ามันแห้งแล้งหรือเปล่ามันก็เลยไม่ได้กินกล้วยสักที ขนาดหัวปลียังเล็กนิดเดียวเลยเนาะต้นมันไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์สักเท่าไหร่พอสับหัวปลีเสร็จแล้ว ยายปุ่นก็ทำการตำเลยจ้า เครื่องปรุงก็มีพริกหอมแดงกระเทียมตำลงไปคลุกเคล้าให้มันเข้ากันไปเลยค่ะ แล้วยายปุ่นก็ใส่ขมิ้นด้วยนะคะ ทุกคน แล้วตอนนี้ยายปุ่นก็ใช้ให้ตัวเล็กไปเก็บยอดมะขามอ่อน ยอดมะขามอ่อนเนี่ยก็คือต้นหน้าบ้านตัวเล็กเองเลยค่ะ ยอดมันก็มีเยอะอยู่นะคะ ทุกคน แต่ว่าตัวเล็กเก็บไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่หรอกค่ะ เพราะว่าถ้าเราใส่เยอะมันจะเปรี้ยวเนาะ ก็เลยเอาแค่นิดเดียวพอ นี่จ้ายอดมะขามอ่อนเราได้แค่นี้ ยายปุ่นก็เอาไปใส่ในครกของเราเลยค่ะ แล้วก็ตำคลุกเคล้าให้มันเข้ากันไปเลย ตอนนี้ในวัดนะเขามีงานบุญนะคะ ทุกคน เขาเตรียมส่งน้ำพระพรุ่งนี้ค่ะ เขาก็เปิดเพลงแล้วเขาก็ประกาศเสียงดังมากๆเลยค่ะ ก็อาจจะได้ยินเสียงเขาประกาศด้วยนะคะ ทุกคน เพราะว่าบ้านตัวเล็กอยู่ใกล้วัดมากๆเลย ตอนนี้ยายปุ่นก็ปรุงรสแล้วนะคะ ใส่ผงชูรสลงไปค่ะ ตามด้วยรสดี แล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำปลาร้าของเราค่ะ แล้วยายปุ่นก็ใส่น้ำกะทิลงไปด้วยนะคะ ทุกคน เราไม่มีลูกมะพร้าวนะคะ ก็เลยใส่เป็นกะทิกล่องแทน แล้วก็ตำเครื่องทุกอย่างให้มันเข้ากันไปเลยค่ะ ตอนนี้ยายปุ่นก็ตำให้มันแหลกเข้ากันไปเลยค่ะ นี่จ้าหน้าตาคนตำก็คือน่ารักมากๆ แล้วตอนนี้ยายปุ่นก็ตักใส่ในหม้อเลยนะคะ โหว่าหัวปลีลูกเล็ก ๆ ก็ยังได้เยอะอยู่นะคะ ทุกคน แม่ก็ใช้ให้ตัวเล็กไปล้างใบแมงลักอยู่นะคะ พอล้างสะอาดเสร็จแล้วแม่ก็เอาใส่ลงไปในหม้อของเราเลยค่ะ แล้วเราก็เอาจิ้งหรีดของเราใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ จิ้งหรีดในแม่ก็หาได้เยอะมากๆเลย โอ้โห ตอนตัวเล็กพูดอยู่ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงพระสวดด้วยนะคะ ทุกคน ดีจังเลยค่ะ ได้ยินเสียงพระสวดไปด้วย ตอนนี้ยายปุ่นก็กำลังคลุกเคล้าให้มันเข้ากันไปเลยค่ะ แล้วยายปุ่นก็เอามาห่อใส่ใบตองเลย นี่จ้ายายปุ่นห่อแบบนี้เลยนะคะ มันง่ายดีทำตามใจฉันเลยนะคะ ห่อแบบไหนก็ได้ ให้แต่ว่ามันอยู่ก็พอเนาะ ยายปุ่นก็เอาลูกแมปเย็บเลยนะคะ ทุกคน ง่ายดีนะคะทำแบบไหนก็ได้ เพราะว่าเรากินเองค่ะ ห่อแรกเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ห่อที่2เลยนะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ตัวเล็กชอบกินเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตัวเล็กชอบกินหัวปลีมากๆ ห่อที่2นี่ก็คือห่อจัมโบ้เลยนะคะ เพราะว่ามันใหญ่ วันนี้ก็น่าจะได้ประมาณ3ห่อนี่แหละค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าหัวปลีมันใหญ่มันก็จะได้เยอะกว่านี้เนาะ แต่นี่หัวปลีมันเล็กกระติ๊ดเดียวเองก็เลยได้แค่นี้ ได้แค่3ห่อจริงๆแหละค่ะทุกคน แล้วเราก็จะเอาไปนึ่งเลยนะคะ ได้3ห่อนี่คือกินไม่หมดหรอกนะคะ เพราะว่ามันเยอะอยู่ ตอนนี้ยายปุ่นก็เอาฝามาปิดไว้แล้วค่ะรอให้มันสุกอย่างเดียว ตัวเล็กมาเปิดดูตอนนี้ก็คือมันหอมมากๆเลยค่ะทุกคน แต่ว่ามันยังไม่สุกเลยนะคะ พอทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวเล็กก็พาเด็กๆมาเดินเล่นค่ะ เพราะว่าตอนเย็นอากาศที่บ้านตัวเล็กค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะทุกคน เด็กๆก็พากันโยนก้อนหินลงน้ำค่ะ ก็โยนแข่งกันนะคะ ว่าใครจะโดนก้อนหินได้ไกลกว่ากันค่ะ เด็กน้อยก็พากันเล่นอย่างสนุกสนานเลยค่ะ พอกันเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวเล็กก็ชวนเด็กๆกลับบ้านแล้วนะคะ เด็กๆก็เดินกลับบ้านกันแล้วเนาะ พอกลับมาถึงบ้านหมกหัวปลีของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ตัวเล็กก็ไปเอามาแกะชิมก่อนค่ะ กับข้าวข้างหน้าตัวเล็กก็คือป่นมะเขือแล้วก็ปลาร้าทอดนะคะ ก็มีแต่เมนูบ้านๆนะคะ แต่ว่าอร่อยทุกเมนูเลยค่ะ นี่จ้าทุกคนหมกหัวปลีใส่จิ้งหรีดหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวตัวเล็กขอชิมก่อนนะคะ ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า นี่จ้าตัวเล็กก็ตับคำโตๆเลย ว่าไปรสชาติมันก็อร่อยกำลังดีเลยค่ะ หิวด้วยกันไหมล่ะคะ มาจ้าทุกคนมากินด้วยกันค่ะ มีใครเคยกินเมนูนี้บ้างหรือเปล่าคะ ถ้าเกิดว่ามีอยากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ ทุกคน จะได้รู้ค่ะว่ากินอาหารคล้ายๆกัน หมกหัวปลีใส่จิ้งหรีดก็คืออร่อยมากๆ มาจ้าทุกคนมากินข้าวด้วยกันจ้า อร่อยจนหยุดไม่ได้จริง ๆ เลยนะคะ โอ้โห วันนี้กินข้าวก่อนเพื่อนเขาเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้ตัวเล็กหิวข้าวนะคะ ก็เลยกินข้าวก่อนเพื่อนเขาเลยค่ะ อร่อยมากๆเลย